ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะดิฉันจะเอาสมการเก่าที่มันเดินมาฝากกับคุณผู้ชม คือวิธีการที่เราคิดตัดดับเป็นบนล่างอะนะความจริงแล้วเราใช้มาอยู่หลายงวดพอสมควรนะสำหรับอันเนี้ย ไม่ได้หลายงวดหรอก2งวด3งวดนี่แหละนะคะสำหรับสูตรนี้นะที่แบบว่าดิฉันหาตัวดับ4ตัวแล้วเหลือ6ตัวคงเหลือเพื่อจับคู่ชุดเป็น2คู่ชุดบนล่างนี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยมันย้อนสถิติไปเนี่ยมันจะมีอยู่เนี่ย1แผ่นชีตเนี่ย2แผ่นชีต3แผ่นชีต4แผ่นชีต5แผ่นชีตแล้วก็มาที่6แผ่นชีตเนี่ย ดิฉันจะมาที่ งวดล่าสุดนะ งวดล่าสุดคือ1กุมภาพันธ์นะคะ ดิฉันไม่ทราบว่า3ตัวตัวหน้าออกอะไรนะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหม เขาออกอะไรนะ629และ48นะงวดที่ผ่านมา629แล้วก็48โดย สูตรนี้เราจะหาตัวดับอยู่ทั้งหมด4ตัวใช่ไหม ดับ คือตัดออกแล้วก็เหลือ6ตัวที่คงค้างแต่ว่า มันก็มาบนมาล่างมาบนมาล่างสลับกันเห็นไหมเมื่อกี้ที่ดิฉันบอกว่ามันมีกี่แผ่นชีตแสดงว่ามันถอยหลังไปได้เยอะอยู่ ทีนี้งวดที่ผ่านมานี่ออก629และ48ใครที่ไม่เข้าใจไปย้อนดูงวดก่อนๆได้นะจะเป็นบนล่างนะเก่านะคะงวดต่อไปก็เป็น16กุมภานะคะ อันนี้เขาออก629 629ไม่มีนะคะ110หน่วยบนเนี่ยขาดแต่หลักหน่วยนะขาดแต่หลักหน่วยคือเลข9ก็คือเขามาล่างนะคะงวดที่แล้วนี่มาล่าง48ดิฉันไปไวนะสำหรับสูตรนี้นะคะแล้วดิฉันไม่ได้เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันมาร่วมเพราะยังไงเราก็ไม่ได้คิดอยู่แล้วเราก็มาคิดแค่ตัวนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะหาตัวดับก่อน โดยการทำการ v ก็คือบวกไขว้แบบนี้นะคะหลักร้อยบวกหลักสิบหลักสิบบวกหลักหน่วยบวกหน้าบวกหลังก่อนก็ได้เพราะเราไม่มีการทดใดๆทั้งสิ้น6บวก2ได้8 9บวก2เป็น11นะคะเพราะฉะนั้นจะบวกหลังบวกหน้าก่อนก็ได้เราไม่มีการทดแล้วก็8บวก1ได้9เพราะฉะนั้นตัวที่ตัดออกตัวแรกก็คือ9 9บวก2ก็เป็น11เพราะฉะนั้นตัดตัวที่2ก็คือเลข1เพราะฉะนั้นตัวต่อไปบวกอีก2เป็น3นะ ก็ตัดออกแล้วก็บวกอีก2เป็น5ตัดออกแต่ว่า5นี่เป็นวิ่งบนใช่ไหมดิฉันจำไม่ผิดนะมันอาจจะไปลงล่างอะไรก็แล้วแต่หรือไม่รู้นะคะ ทีนี้เราตัดดับแล้วอันนี้4ตัวนี้นะคะคือตัวดับคือไม่เอาระหว่างมาจับคู่ชุด10หน่วยบนและ10หน่วยล่างนะทีนี้ก็จะมี0 1 1 1มันดับไปแล้วนะคะ2 4 6 7 แล้วก็ 8 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ 6 ตัวที่คงค้างนะคะ 0 2 4 แล้วก็ 6 7 8 ดังนี้ คุณก็ไปจับเอาเองนะ อันนี้คือสมการบนล่างเก่านะ ไปย้อนดูนะคะ ถ้าใครยังยึดถือสูตรนี้นะ อ่ะ เนี่ยมันจะมีอยู่ คุณจะไม่เห็นนะหนึ่งแผ่น อ่ะ คุณเห็นไหมที่ตรงเนี้ย อ่ะดิฉันให้คุณดู1 2 3นะ เนี่ยตั้งแต่แผ่นนี้มานะ1 2 3 4 5 6 4 5 5แผ่นนี้เป็นแผ่นที่6นะมันจะเป็น6แผ่นชีตทีนี้ดิฉันจะมาดูที่ สมการ ดิฉันจำเป็นจะต้องดู เดี๋ยวนะสถิติของ เดี๋ยวดิฉันเอามาใหม่นะคะนี่เก่านะเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ก่อนนะคะ